บาบิดี้ไม่รู้ว่าโกคูพูดเรื่องอะไร เขาสั่งให้จอมมารบูรีบจัดการมันแล้วไปเมืองทางตะวันตกกันเถอะ โกคูคิดในใจว่าจะต้องพยายามถ่วงเวลาเอาไว้จนกว่าทรังจะเอาดราก้อนเรดาร์มาได้ พลังของทรังไม่เคลื่อนไหว ตอนนี้ทรังหยุดดูอยู่เฉยๆ โกคูก็ตะโกนให้ทรังรีบไปเร็วๆ ทรังก็ได้สติรีบไปทันที บาบิดี้กับจอมมารบูงงว่าโกคูคุยกับใคร โกคูก็ว่าอย่าไปสนใจเลย โกคูจำเป็นต้องถ่วงเวลาให้ได้มากกว่านี้ เขาจึงกลับคืนสู่ร่างเดิม จะช่วยอธิบายเรื่องซุปเปอร์ไซย่าให้เข้าใจง่ายๆ ให้ฟัง นี่คือร่างปกติ นี่คือซุปเปอร์ไซย่า และนี่คือซุปเปอร์ไซย่าสอง และนี่ก็คือซุปเปอร์ไซย่าที่ข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้น ท่านเจ้าพิภพที่ดูอยู่ที่โลกหน้า บอกให้โกคูหยุดเถอะ ถ้าทำแบบนั้นเวลาที่เหลืออยู่ต้องหมดไปแน่ ท้องทะเลปั่นป่วน คลื่นลมแรง ผมของโกคูเริ่มยาวขึ้น เทจินฮังกับชาวศึกก็รับรู้ได้ถึงสิ่งนี้ มันสั่นสะเทือนไปทั้งโลก โกคูระเบิดพลังออกมา ซุปเปอร์ไซย่าสามโกคูถือกำเนิดแล้วในร่างที่ผมยาวขึ้น แต่คิ้วหายไป แม้หน้าตาของซุปเปอร์ไซย่าสามจะดุดุขึ้น แต่จอมมารบูก็ไม่ได้มีความกลัวเลย ทรังมาถึงบ้านแคปซูลแล้ว รีบไปถามคุณตาว่าดราก้อนเรดาร์อยู่ที่ไหน การต่อสู้ระหว่างซุปเปอร์ไซย่าสามโกคูกับจอมมารบูก็ได้เริ่มต้นขึ้น โกคูเป็นฝ่ายบุกกรต่อยจอมมารบูเป็นลูกโป่งยางยืดไปเลย จากนั้นเหวี่ยงจอมมารบูลงไปที่พื้นไปชนกับตึก จนตึกพังพินาศบูก็บินกลับขึ้นมายิ้ม จอมมารบูใช้ท่าของเบจิต้าปล่อยพลังรัวๆใส่โกคูก็ปัดออกไป แล้วมันก็ใช้หมัดยางยืดมาต่อยโกคู โกคูยิ้ม แล้วทั้งคู่ก็เข้ามาซัดกันนัว จบลงด้วยการปล่อยพลังอัดใส่กัน ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นทรังยังคงรื้อค้นหาดราก้อนเรดาร์กันต่อไป แต่ก็ยังหาไม่เจอ โกคูจำต้องสู้ถ่วงเวลาต่ออีกหน่อย แล้วตอนนี้ก็จบลง